นี่นี่ เอารองเท้าใส่ เอารองเท้า ไหน นี่ไง เอาไว้ตรงนี้นะ รูปน้องก่อน มา เข้าห้องครับ ไป ตรงกระเป๋ามีรูปน้องกรไหม
นี่ไง
โอเค เอาไว้นั่นเลย
ไม่รู้กันเหมือนกันเฉย
<laughs> เหมือนกันเลยเหรอลูก
ใช่เหมือนกัน
โอเค
ทำเป็น
ครับ ที่นอนด้วย
ที่นอนด้วย
ที่นอนน้องกร
อืม
เอาไว้ข้างหลังเหรอลูก เอาไว้ข้างหลังห้อง
ข้างหลังห้อง
เฮ้ย นี่นี่ เอาไว้ตรงนี้เนี่ย นี่ไง ที่นอนน้องกร สไปเดอร์แมน
นี่รูปนะ
โอเค เล่นนู่นไหม อ่ะถ่ายรูปให้พ่อดูดิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยังไงแม่ครูสอนยังไง
ดีครับ
ก้มหัวลงด้วย หนึ่งสองสาม
น้อง
สวัสดีครับ เก่งมากเลยครับ
ก็ต้องมีน้อง น้องรถบูน
ไหนของน้อง ของน้องอยู่ไหน กระเป๋าน้องเอาไว้ไหน อู้มีขนมด้วย โอ
น้อง้ น้องตัวเด็กมากระวังคน อ้าวมาตอน